ทุเรียนสดจำนวน 15 ตันจากมาเลเซียมาถึงเมืองเจิ้งโจวมณฑลเหอหนานแล้ว ถือเป็นทุเรียนสดของมาเลเซียชุดแรกที่เข้าสู่ตลาดจีน ทุเรียนสดของมาเลเซียชุดนี้มี 10 สายพันธุ์ เช่น พันธุ์หนามดำ พันธุ์มูซังคิง มาจากบริษัทส่งออกของมาเลเซีย 9 แห่ง จากสนามบินนานาชาติเจิ้งโจว ซินเจิ้ง ทุเรียนสดจะถูกส่งไปยังเมืองต่างๆ เช่น ปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้ เซินเจิ้น เซียเหมิน และเสิ่นหยาง ศุลกากรสนามบินเจิ้งโจวมีช่องทางสีเขียวสำหรับตรวจสอบสินค้าควบคุมอุณหภูมิเพื่อความรวดเร็ว โดยทุเรียนสดจากมาเลเซียถูกขนส่งโดยเครื่องบินขนส่งสินค้า B737-800 ที่ใช้เวลาเดินทางจากมาเลเซียถึงจีนเพียง 5 ชั่วโมง ประธานสมาคมผู้ผลิตทุเรียนของมาเลเซียกล่าวว่า จากเจิ้งโจว ทุเรียนสดทั้งหมดสามารถถูกส่งไปทั่วประเทศจีนภายใน 24 ชั่วโมง พิธีการทางศุลกากรที่สนามบินเจิ้งโจวสะดวกมาก เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา China Henan Aviation Group และ Malaysia Airport Holdings ลงนามบันทึกความร่วมมือในการขนส่งสินค้าระหว่างมาเลเซียและจีน ทำให้การขนส่งสินค้าทางอากาศ ระหว่างเจิ้งโจวและกัวลาลัมเปอร์สะดวกขึ้นอย่างมาก นอกจากการขนส่งทุเรียนแล้วต่อไปจะมีการนำเข้าสินค้าอื่นๆ จากมาเลเซีย อินโดนีเซีย และประเทศรอบๆ เช่น อาหารทะเลและดอกไม้สด ตามความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคด้วย รองผู้อำนวยการคณะกรรมการบริหารเขตเศรษฐกิจสนามบินเจิ้งโจวกล่าวว่า เจิ้งโจวมีข้อได้เปรียบที่เป็นเมืองศูนย์กลางการขนส่ง ในช่วง 7 เดือนแรกของปีนี้ เจิ้งโจวนำเข้าผลไม้แล้วกว่า 1,300 ตัน เพิ่มขึ้น 243% เมื่อเทียบกับปีก่อน